สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสมชายมณี MC ศูนย์คดนะครับถึงแล้วครับวันนี้ เดินทางไกลจากสุรินทร์มาชลบุรีนะครับ เขาเขียวครับนี่ฮะผู้ที่มา รับรองความปลอดภัย ครับพี่แองเราครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่อยู่เขาเขียวมานานแล้วครับ เดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวให้รถมัน สตาร์ทเครื่องรอไว้ก่อน ออกมาตั้งแต่ตี 5ครับผม มาตั้งแต่ตี 5เพิ่งมาถึงครับกี่โมงเที่ยงครึ่งครับผม นักท่องเที่ยวก็ วันนี้ก็ เยอะนะ วันเสาร์วันนี้วันเสาร์ นะ เดี๋ยวรอให้รถมันเย็นก่อนแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวพาขึ้นไปเยี่ยมพี่เปียก พี่เปียกอยู่ข้างบนนะ พี่เยไปแล้วพี่กิ๊ดเติมไปก่อน เราต้องล็อกรถไว้ด้วยนะครับ ของฝากจากสุรินทร์ก็มีมะเขือนะครับ <laughs> มีมะเขือครับผมกับปลาร้าครับปลาแดก ปลาแดกปลาแดก
บอกกูต้องไปไอ้ดอกบอก
ปลาแดก ปลาแดกปลาแดกครับผม ปิดรถเลยป้า เดี๋ยวลิงมันเข้าไป อาละวาด โอ้เราเที่ยวขี่รถกอล์ฟครับผมนี่ เดี๋ยวปิดรถก่อนแป๊บนึงครับ โอ้ สตาร์ท ล็อกรถไว้ด้วยนะครับผม ทางไกลครับจากสุรินทร์ เพิ่งมาถึงครับผม ไปข้างบนครับ วันนี้น่าจะมีโชว์ช้างอาบน้ำอยู่นะครับ มาหาพี่เปียกและเพื่อนๆนะครับ พี่เปียกหายตกมันแล้วครับผม พี่เปียกสุดรอครับอยู่นู่นครับผม นี่ครับ เดี๋ยวไปหาน้องๆก่อน น้องๆน้องๆพี่เปียกพี่เปียกกับพี่ใหญ่ละ สวัสดีครับสวัสดีครับ ฮะ ไว้บ่นี่ โอ้โห นี่ โชว์เสร็จหรือยังครับ
ยังครับโชว์อยู่ครับโชว์
ยังโชว์อยู่เนาะ ขับรถเอาเราท่องเที่ยวเยอะนะวันนี้
เยอะ
เยอะเยอะ เยอะนะเมื่อกี้ก็โชว์อาบน้ำไปแล้วเนาะ
ยังโชว์อยู่
ยังโชว์อยู่ครับ นี่โซนของช้างครับ
เดิน ไปนี้ก็ได้ครับเดินไปนี้
ไม่เดินหรอก เดี๋ยวเด็กๆเขาวิ่งมาหา
ไม่วิ่งหรอก
<laughs>
เตะ ทำเกียรติ
นะ เดี๋ยวดูบรรยากาศครับนักท่องเที่ยวป้อนหญ้า
เดินเลย
ให้ช้าง โอ้คุณยายมาแล้ว ยายเอ้ยยายสมัยซิมมิมยังเลย เพิ่งเล่นโคลนมา
โอ้น่าจะจอดรถก่อนนะ
นี่ยืดพอจี
เลยไปดิ
กีท่าน่ะอยู่ลับ
เย้
ยายมานอนในประจาขึ้นแล้วนะ
อยู่ในใจ
โอ้
ยัง
หญ้าครับนี่ป้อนหญ้า ก็ได้บ่อยสม ก็ได้ประมูลบุญ
โง่ ดิ้งอะไรเรื่องเกี่ยวกับ
นี่ครับ
บุญไก่บุญพึ่งมูให้
บ่ นี่ฮะโอ้ ส่วนพี่บ่าวนะพี่ใหญ่อยู่นู่นฮะ อยู่แบบ พี่ใหญ่ให้อยู่นู่นแหละ ไม่ต้องมาเหมือนน้องๆนะให้ยายๆกับน้องๆมัน
เดี๋ยว
กินอาหารเองส่วนพี่เปียกเดี๋ยวนี่ฮะควานจัดการเองฮะพี่เปียก นี่ฮะโอ้ นักท่องเที่ยวเยอะนะครับวันนี้ มา เที่ยวสวนสัตว์กันนะครับผมว่างๆครับเสาร์อาทิตย์นะฮะวันหยุด อยู่ใกล้ๆเขาเขียวก็มาเที่ยวกันนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสนะครับมา จากสุรินทร์เลยครับมา เขาเขียวนะครับ มาหาลุงครับมาหาลุงมาหา น้านะครับ มาเยี่ยมเอาของฝากมาให้มะเขือ เอามะเขือมาฝาก
โอ้
<laughs> เอามะเขือมาถุงหนึ่งปลาร้า
โอ้
<laughs> กินอย่างอร่อยอร่อย
มอง
ฮะ
ตัวเท่า
บุญจู
ตัวมองไปเนาะ
ตัวเวลาชุน
ฮะ
ลบห้าคอย ว่ากันในจูนี่จะไม่ย่องบุญจูเถอะ
ชุนมาลบ ผมเน่า
ฮะ
ในเอ๊ะเน่ากินอ่ะ
<laughs> ฮะ
บวช
แล้วเราอยากกินแก่ลุง
เลยครับแล้วรถจอด รถทัวร์
เราอยากกินรถทัวร์ดิ พี่เปียกครับพี่เปียกเปียกมอเตอร์
จวดแล้วทอดแล้ว
โอ้โหทอนนึง
โอ้อาภาเสา
สุดยอดฮะ
อาภาเสา
นะ โอ้โห <laughs> เนี่ยกินอย่างอร่อยอร่อยเลยครับนี่คุณยาย อันนี้คุณยายชื่ออะไร
ไอ้เน็ต
ยายเน็ตโอ้ยายเน็ต
เพนถือปากก่อนแล้วเพนปากก่อนปากแล้วเพน นี่ปากก่อนแล้ว ปากก่อนปากก่อนเพนถือถอยปากก่อนแล้ว ถือเอาไหม
น้องเพน น้องเพนนี่
ปากก่อน
วิดวิวน้องเพนครับ
ปาก
น้องแนทยายแนท
มันจะกูเคี้ยวกันนี่ดิโก้
นะสาวเพน นี่บอ
ห้องสเตย์เคี้ยวเนาะ ตัดเลย
แล้วแต่จัดวัน นี่ครับนักท่องเที่ยวก็ป้อนนะ พาลูกพาเต้าพาครอบครัวครับมา เยี่ยมกันนะครับ มาดูช้าง อันนี้มาถ่ายคลิปช้างเขาเขียวชลบุรีให้ดู <laughs> เห็นช้างในหมู่บ้านช้างเยอะแล้วนะครับนี่มา
ดูช้างเขาเขียวว่าง
ดูช้างเขาเขียวบ้างครับอ้วนๆเลยนี่ ไม่แพ้ช้างสุรินทร์เราเลยครับเนี่ย กินดีอยู่ดีนะฮะนี่ยายเน็ตนะครับ ยายเน็ตใน FC เยอะยายเน็ต
เยอะ
ยายเน็ต FC เยอะ นี่นะครับ อันนี้น้อง
ทางจิ๋มช้างแฝดก่อนครับช้างแฝด
ฝั่งโอ้ช้างอันนี้จิมเนาะ
ครับจุ๋มเสียไปแล้วครับ
น้อง จุ๋มเสียแล้วนี่จิมครับน้องจิมครับอันนี้ครับ แฝดคู่แรกของโลกที่เป็นพลายที่เป็นพังนะครับก็คือจุ๋มจิ๋ม
ครับจุ๋
จุ๋
มเสียไปแล้ว
มก็ล้มไปแล้วครับ
เหลือแต่จิ๋ม
นะเหลือจิ๋มครับนี่จิ๋มกกสี
เป็นในโลโก้ของพวกเขียวเลยแต่ก่อน
แดงครับ ครับนี่ก็เป็นโลโก้ของเขาเขียวเลยนะนี่นะฮะนี่ฮะช้างแฝดคู่แรกของโลกที่เป็น พังครับน้องจุ๋มจิ๋มนะครับนี่ครับ
แม่ลำดวน
พา นี่
แม่อยู่สุรินทร์ครับ
แม่อยู่สุรินทร์ครับนี่
อยู่สวนสัตว์
แม่อยู่สุรินทร์
อยู่สุรินทร์
นะอยู่โคชนาจักร ครับแม่น้องชื่อลำดวน
ลำดวน
จุ๋ม เสียแล้วนะครับจุ๋มนะครับเหลือน้องจิ๋ม
เสียแล้วเหลือแต่หญิง
เหลือจิ๋มครับนี่ช้างแฝดนะครับนี่ช้างแฝดนะ อยู่สุรินทร์เราก็ทองคำทองแท่งนะครับ แฝดคู่แรกของโลกที่เป็นพลายนะครับ น้องจุ๋มจิ๋มเกิดที่สุรินทร์นะครับแล้วก็มา อยู่เขาเขียวนะครับโดย คุณพ่ออุ่นสารงามมาตั้งนานแล้วครับ ก่อนรู้ดังมากเลยครับจุ๋มจิ๋ม
แต่ได้เสียไปแล้ว
ตอนนี้ควานเจ้าของก็เสียแล้วครับเสียแล้วนะครับ ลูกของจิ๋มมีกี่ตัวแล้วตอนนี้
มี อยู่ ประมาณ4ตัวแล้วครับ สี่เสีย2แล้ว
โอ้น้องจิ๋มมีลูก
4
4เชือก
เสีย2ครับ
ครับก็ ล้ม2เหลือ2นะครับ นี่ครับนี่ช้างแฝดนะครับเหลือแฝดน้องครับแฝดพี่ล้มแล้วนะครับเสียแล้วเสียตั้งนานแล้วเนาะ
แต่ว่าลูกของจิมก็มีตัวเล็กตัวหนึ่งนะอยู่นู่น
อ๋ออยู่นู่นเนาะ
แสนรัก
แสนรักอยู่นู่นครับลูกน้อง
แสนดาวได้คลอดลูกไปแล้ว
จุ๋ม น้องจิ๋มนะครับอยู่นู่น
น้องจิมอะไรลูกจิม
โอ้ลูกจิ๋มลูกจิ๋ม ลูกของจิ๋ม
มีหลานเหลนของจิ๋มอีกตัวหนึ่ง
เหลนของจิ๋มอีกโอ้ นี่ครับผมมาเยี่ยม ได้นะครับมาเยี่ยมช้างแฝดได้นะครับ ถึงแม้จะอยู่แค่เชือกเดียวนะครับแต่เขายังมี แม่ๆนะครับมีเพื่อนๆมีลูกๆนะครับ อยู่ด้วย นะครับ
แขกก็เยอะนะครับ
แขกก็เยอะมากเลยครับดูครับ
ป้อนอาหารช้างได้
อาหารช้างนะครับอันนี้เป็นอ้อยเอาเป็น
หญ้าเนเปีย
ใบหญ้าเนเปีย
หญ้าเนเปียครับหญ้า
หญ้าเนเปียเมื่อกี้ขับรถมาสองครั้งทางเขียวมากเลย ว่าจะเกี่ยวไปให้ควายด้วยนะ
เราก็แล้วแต่ท่านครับ
<laughs> ระดมพลเกี่ยว
ให้วัวให้ควายเรื่องของท่านแล้วครับ
นี่นะครับบรรยากาศในช่วงเที่ยง นะครับมาถึงพอดี เจอนักท่องเที่ยวกำลังป้อนอาหารช้างพอดีเลยครับนี่ ไหนคุณเขาเขียวไปไหนครับคุณเขาเขียว
คุณก็เสียวยังโชว์อยู่ครับ
โอ้เขาเขียวคุณเขาเขียวโชว์อยู่ครับลงน้ำอาบน้ำโชว์นะครับ ดูพี่เปียกครับพี่เปียกวอเตอร์ พี่เปียกเราอยู่นู่นครับยืนโยกอยู่ ยืนโยกอยู่ตัวเดียวครับเชือกเดียวไว้นั่นแหละคุณพี่เปียกไม่ต้องเป็นห่วงเด็กๆพี่เปียกเขาว่าชอบอยู่คนเดียวอยู่แล้วอย่ามายุ่งนะ นี่แหละครับบรรยากาศนะครับ
เลยป้อนนะครับป้อนเลยจีสวัสดีค่ะก่อนเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ช้างนะครับที่ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวยค่ะ
ที่รู้ได้ไงเป็นผู้หญิง อ๋อมันไม่มีจู่ใช่ไหม
ครับไม่มี
<laughs> บางทีก็ถามเนี่ยดูยังไงว่าเป็นตัวเมีย <laughs> ครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจนะครับให้กับช่องสมชายมาดี MC ศูนย์คดด้วยนะครับผมนะครับวันนี้จากศูนย์คดนะครับมา
ครับให้ได้ครับ
จากหมู่บ้านช้างนะครับมา
ซื้ออาหารไปป้อนลูกช้างได้สองถุงครับ
เยี่ยมช้าง
อ๋อลูก
ที่ชลบุรีนะครับ
ครับครับเอาอาหารไปป้อนได้ครับ
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ
ได้ครับได้
อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดไลค์กดแชร์ หากว่าคลิปนี้ดูแล้วนะครับมีประโยชน์นะครับดูแล้วสนุกนะครับ ดูได้ทุกเพศทุกวัยนะครับสำหรับคลิป วิดีโอชุดนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจอย่าลืมกด
นะนะ
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะฮะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับนี่ฮะดูครับเด็กๆป้อนอาหารช้าง <laughs> ครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยเขาเพี้ยจุดแบบว่า